ไปเบิงความหอมหวานของทุเรียนศรีสะเกษครับ ซึ่งรอบนี้คุณบิณฑ์ คุณเอกพัฒน์ครับ ได้ร่วมกันชิมทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ เทศกาลผลไม้สุดยิ่งใหญ่ 19 ถึง 23 มิถุนายนนี้ครับ ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษครับ นายบิณฑ์และนายเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ครับ พร้อมคณะนักวิ่งการกุศล สัญญาไม่ทอดทิ้ง ขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนะครับ ได้เดินทางเที่ยวชมงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ ประจำปี 2568 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ครับ จนไปฮอด 23 มิถุนายน 2568 นี้ เพื่อเพิ่มช่องทางตลาดผลไม้และก็สินค้าเกษตร รวมถึงส่งเสริมให้เกษตรกรรักษาคุณภาพของทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ ซึ่งเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับ โดยมีนายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำเยี่ยมชมบูธจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร พร้อมกับให้กำลังใจแก่เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนภูเขาไฟ นายอนุพงษ์ สุขสมนิตนะครับ บอกว่าเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2534 จนฮอดปัจจุบัน ซอยการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและกับจังหวัด ปีละหลายร้อยล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ สำหรับปีนี้ก็มีกิจกรรมไฮไลท์มากมาย ภายในโดมก็มีแอร์เย็นฉ่ำ เปิดให้นักท่องเที่ยวได้ชิมชม เปิดนักท่องเที่ยวให้ได้ชมชิมช็อปนะครับ ทุเรียนคุณภาพและก็ผลิตภัณฑ์ดีเด่นจากศรีสะเกษ พร้อมเจ้าหน้าที่นะครับ สารวัตรทุเรียนคอยให้คำแนะนำการเลือกซื้ออย่างถูกต้องถูกวิธี นอกจากนี้เองครับ ยังมีบริการจัดส่งทุเรียนทั่วประเทศ โดยบริษัทไปรษณีย์ไทยสาขาศรีสะเกษ เพิ่มความสะดวกนะครับให้กับผู้ซื้อบ่ต้องแบกกลับบ้านเอง ด้านนายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ครับ หลังได้ซิมทุเรียนนะครับ ก็ได้บอกว่ากรอบนอกนุ่มในหวานน้อยอร่อยมากนะครับ อันนี้ก็เป็นคำเว้าของนายบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ พร้อมกับเชิญชวนประชาชนเที่ยวชมและก็อุดหนุนผลผลิตของชาวศรีสะเกษกันให้หลายๆ ครับ